คนวันนี้พี่ออย จะมาพาทำคำนวณภาษี ค่าโอนกับ ในตัวของภาษีรายได้ผ่านระบบของกรมที่ดินนะครับที่คลิปที่แล้วเราหาราคาประเมินกรมที่ดินไว้แล้วนะ คลิปนี้เราก็จะ มาใส่ข้อมูล ในตัวของ โปรแกรมของกรมที่ดินว่าเราจะต้องจ่ายค่าโอนกับจ่ายค่าภาษีรายได้เท่าไหร่เนาะอ่ะโอเคเรามาหากันเลยอันดับแรกเราเข้า Google นะครับแล้วเราก็พิมพ์คำว่า ระบบให้บริการประชาชนคำนวณภาษีอากรกรมที่ดินตามนี้นะครับแล้วก็ enter เข้าไป พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เข้ามาหา เนี่ยมันมีหลายอย่างเลยนะให้เราเลือกเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ข้อหนึ่งเนี่ยก็คือดูตำแหน่งที่ดินโน่นนี่นั่นใช่ไหมอันที่สองเห็นไหมครับศูนย์ดำรงธรรมต่างๆอันที่สี่ e-learner อันที่ห้านัดจองล่วงหน้าอันที่สี่เนี่ยนัดจองล่วงหน้า อันที่ห้าการคำนวณภาษีเห็นไหมครับอันที่หกก็จองคิวล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องรางวัดเรื่องอะไรพวกนี้เราต้องเดี๋ยวนี้ต้องจองคิวล่วงหน้าแล้วนะครับ โอเค เราคัดลอกเลย หรือเราจะพิมพ์คำนี้ก็ได้นะครับพิมพ์คำนี้ก็จะเข้ามาหน้านี้ทันทีเลยเนาะ โอเคอ่ะ เริ่มต้นคำนวณ ก็จะเป็นข้อที่หนึ่งเลือกประเภทการจดทะเบียนนะครับขาย ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะบุคคลธรรมดาใครเป็นนิติก็กดนิติเนาะ ไปต่อ ราคา ซื้อขาย หลังนี้เนี่ยพี่ออยขายที่3.2 ล้านครับ 3.2 ล้าน ไปต่อครับ ปึ๊บ ที่ดิน51 ตารางวา อันนี้ผิด <laughs> 51 ตารางวานะครับ51 ตารางวาราคาประเมินต่อตารางวาจำได้ไหมเราไปหาแล้ว 17,000 สิ่งปลูกสร้างครับสิ่งปลูกสร้าง ประเภทของสิ่งปลูกสร้าง เลื่อนหาดูมีไหมเนี่ย ประเภทบ้านเดี่ยวครับ เป็นตึกเนาะพศที่ปลูกพศ ปีพศที่ปลูกสร้าง5 ปีที่แล้ว ปีนี้64 64ก็ 2564 ก็59นะคะ2559ราคาประเมินสิ่งปลูกสร้างเราก็หามาแล้วจำได้ไหมเอ่ยเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ 6,750 บาท พื้นที่รวม เราระบุพื้นที่รวมเลย135 ตารางเมตรนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับใครตามไม่ทันตรงนี้ไปดูที่คลิปที่แล้วเนาะว่าราคาประเมินกรมที่ดินพวกนี้เราหากันมาได้ยังไงนะครับสรุปบ้านหลังนี้ก็ประเมินอยู่ที่ 1,714,000 จะเห็นว่ามันถูกกว่าเราคิดมาตอน คลิปแรกจำได้ใช่ไหมคลิปแรกเราคิดกันได้ 1,778,000 แต่อันนี้ทำไมได้น้อยกว่าเพราะว่ามันเขาหักค่าเสื่อมให้จากปีที่ถือครองปีที่ก่อสร้างตรงนี้นะครับค่าเสื่อม7% มันก็เลยได้ถูกกว่าเนาะ ถัดมา วันที่ถือ กรรมสิทธิ์ ที่เราถือมาไม่ถึงปีเนาะเรา อยู่ที่กุมภานะวันที่20กุมภาก็02 25 64เป็นการซื้อนะครับ แล้วก็ได้มาพร้อมสิ่งปลูกได้มาพร้อมที่ดิน ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านเกิน1ปีนะครับ ถ้ามีเราก็ติ๊กนะถ้าชื่อเรา อยู่ในทะเบียนบ้าน ตั้งแต่1ปีขึ้นไปเราจะไม่เสียภาษีธุรกิจจำเพาะ 3.3 แต่กรณีนี้เนี่ยคือมันไม่ถึงก็พี่ออยก็จะต้องโดนภาษีธุรกิจด้วย 3.3 เนาะ ต่อไปครับ เรียบร้อยละ ก็จะเห็นว่า เนี่ยครับรายละเอียดราคาต้นทุนราคาประเมินรวมเห็นไหมคะค่าธรรมเนียม 2% นี่ก็คือค่าโอนนะคะถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดา จำได้เนาะ เราจะ จ่ายตามราคาประเมินกรมที่ดินนะครับแล้วก็ภาษีเงินได้เนี่ยก็จ่าย ตามราคาประเมินของกรมที่ดินนะครับแต่ถ้าเป็นภาษีธุรกิจจำเพาะนะครับภาษีท้องถิ่นที่เรารวมกันว่าภาษีธุรกิจจำเพาะ 3.3% เนี่ยจะจ่ายตามราคาซื้อขายนะดังนั้นภาษีธุรกิจจำเพาะเราก็จะจ่าย ตามราคา3.2 ล้านแล้วก็ค่าโอนกับภาษีเงินได้เราจะจ่ายตามราคา 1.7 ล้านนะครับโอเคอันนี้ก็คือ ตัวอย่างของการหา ค่าใช้จ่ายในการ โอนที่กรมที่ดินนะครับก็อันนี้ในส่วนของกรมที่ดินนะไม่ได้เกี่ยวกับส่วนของธนาคารส่วนของธนาคารก็จะมีอะไรมีค่าจดจำนอง 1% นะครับอันนั้นก็ ไปคิดอีกทีตามราคายอดที่เราจดจำนองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเราเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ